สวัสดีนะครับ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ reeler TikToker นะครับผมแล้ว Shopeer นะครับ ตอนนี้มีแอปหลาย ๆ แอปเลยนะครับ ที่ทำการ เปิดช่องเป็นช่องวิดีโอนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ เมนู ที่ตังร้านขายบดีที่สุดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ตังร้านขายบดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆลองเดาดูนะครับว่ามันคือเมนูอะไรนะครับ ติ๊กตอกตอกติ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กตุ้มตุ้มตุ้มเมนูที่ว่านี่คืออะไรครับพี่แอนเมนูขายบดีที่สุดของร้าน
ลาเต้ร้อนค่ะ
ลาเต้ร้อนลาเต้ร้อนนะครับผมนี่อย่างถึงขายบดีที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่า ขายบดีอ่ะก็คือง่ายๆ
เพราะผมมีใครสั่ง
แม่นนะครับ เพราะว่าคนต่างบ้านเฮาบ้านผมเขานี่นะครับ นิยมกินแต่กาแฟเย็นกันนะครับ โดยเฉพาะเอสเปรสโซ่กับอเมริกาโน่นะครับ จะขายดีที่สุดเลยในร้านนะครับ แล้ววันนี้เรามาดูกันว่า โดยความที่ขายบดีขายมะม่วนในลาเต้เนี่ยนะครับ
นี่ยังไม่ได้เขาบอกกิน
เรามาดูกันว่ามันเป็นจะใดนะครับ เพราะว่าเรามามี skill ตัวนี้หรือเปล่านะครับผมมาวันนี้เราจะอย่างก่อนครับพี่แอน
อาจจะเป็นไปได้
วันนี้เราจะอย่างก่อน
นี่เราต้องสกัดกาแฟก่อนบดกาแฟไปแล้วแทมกาแฟไปแล้วเขาก็
สกัดกาแฟก่อน อ๋อ ครับ อ๋อตะกี้บัดนี้อันนี้สกัดเพราะไอ้โจ๊กเมาโจรโอ้นี่โอเค อันนี้คือ
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่เราจะต้อง
สกัดเอสเปรสโซ่
สกัดเอสเปรสโซ่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องการลาเต้ร้อนเนี่ยเราต้องการแค่ช็อตเดียว
แค่ช็อตเดียวหรือประมาณ1ออนซ์อย่างอั้นนั่นเอง
แต่ว่าเราก็เลย
นะครับ
แบ่งให้เจ้าตี้กินให้หนึ่งช็อต
ครับ การค้าขายนี่ยังดีเลยนะครับ ต้องมีเจ้าตี้ประจำนะครับ ของร้านนะครับ <coughs> เราวันนี้เป็นสไตล์กาแฟนะครับ เหนียวนึบเลยนะครับ อันนี้เหมือนอันนั้นเลย คาราเมลที่มันไหลออกมาจากเครื่อง นี่ พี่เสวนากับเพื่อนๆหน่อย
ค่ะกำลังลุ้นอยู่
นี่ กำลังลุ้นอยู่นะครับลุ้นอะไรอย่างครับ
ลุ้น
วันนี้กับเจ้หวยออกหวยลาวอ่ะวันเนี้ย
แม่น
<laughs> เอานะครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องสกัดกาแฟก่อน
คุณอย่ามา steam นมไปก่อนเลย
มาได้ค่ะเดี๋ยวมันมีใครพอนี่เนี่ยคนเดียวค่ะ
นะครับ
นี่เรายังบอกพอจะเอา
ต้องบอกเลยนะครับว่า skill การทำลาเต้ร้อนนี่ถ้าว่าอันดับคือตั้งแต่1 ถึง 5นะครับร้านเราอาจจะติดลบได้เพราะว่าเราบ่ค่อยได้ทำเราก็เลยมามี skill หรือมามีทักษะในการทำลาเต้ร้อนนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำมามื้อนานสารกล่าวแล้วนะคะ
ตั้งแต่เปิดร้านมา10 กว่าปีเนี่ยนะครับ เข้าสู่ปีที่15เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าขายลาเต้เนี่ยจริงๆจังๆเนี่ยมันน่าจะเกิน10 แก้วนะครับ นอกนั้นก็มาทำลายกันเล่นนะครับผมนี่ ต่อไปเราจะอย่างครับพี่แอน
นี่เราจะ steam นมนะอันนี้หลักสำคัญของการ ทำลาเต้ร้อนเนี่ยค่ะก็คือการ steam นมเนาะ ถ้า steam นมให้ได้แบบ เนียนในการเทลาเต้ได้แล้วก็โอเคนะคะนอกนั้นก็จะเป็นข้อมือตัวเก่าละ
แค่นะไอ้คำว่าลาเต้ลาเต้เนี่ยมันไม่ใช่กาแฟนะ
มันเป็นนมไงค่ะ
มันเป็นคำฮ้องว่านม
แม่น
ฮ้องนมยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษของว่า milk ลาเต้เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอิตาลีค่ะ
ครับกาแฟที่เป็นกาแฟลาเต้ก็คือกาแฟผสมนม
และด้วยความที่ไม่ได้ทำมาเมื่อนั่นนะคะในการ
ครับ
steam ก็
ครับ
ลุ้นกันไป
เงอะเงอะเงินเงินนะครับ
แม่นค่ะ ก็ลุ้นกันไป
กำเมืองงกงกเงินเงินก็คือผัดเวอร์ผัดว้า
เงอะงะ
ภาษาแป้เหรอภาษาแป้เหรอ
ก็ ฮะ
<laughs>
ก็บ่ฮู้เหมือนกันนะ
นี่ผมขอเข้ามาดูแล้วเรามันอย่างนี้อันนี้คือเนียนเหมือนเนียนอยู่ตรงนี้
เออแต่รู้สึกว่าจะบ่
ครับ เห็นแล้วเลยครับว่ามันเนียน
แม่น
ครับ ใครอยากจะเห็นลายอย่างนะครับบ่ต้อง request บ่ต้องขอมานะครับ เนี่ยได้เป็นลายเดียวคือลายก้นหมานะครับโอ้พอนะครับว่า
เออนมบดีค่ะ
กาแฟอะไรครับ เนี่ย
บอกได้เลยว่านมบดี
ครับยังถือบดีเอามาดูก่อนยังถือบดี
มันบ่เนียนค่ะพี่โจ๊ก
อธิบายกัน อันนี้มันโอ้อันนี้พอยังน้ำยาล้างจานนะฟองมันนะโอ้
แม่นมันบ่เนียนเลย
เทยัง
เดี๋ยว ขอเอา
ถ้าเห็นนะถ้าคลิปนี้ถืออาจารย์ชูนะอาจารย์ชูจะหัวเราะเยาะหน่อย
หัวเราะเยาะด้วยค่ะมันบ่ได้ค่ะ
อันนี้คือตักออกนะครับ
หน้ามันบ่เนียน
อันนี้เป็นเพราะว่า เป็นสัจธรรมนะครับการ
เอาหูบยังเอาหูบยัง
ฮุบก้นหมาครับ เป็นสัจธรรมนะครับคืออันอย่างที่เราไม่ได้ทำบ่อยนะครับมันก็จะมามีทักษะนะครับผม มันก็มามีทักษะแล้วก็ ต้องหัดบ่อยๆนะครับอย่างเช่นอย่างน้อยเนี่ยต้องทำวันละแก้วสองแก้วนะครับนี่ โอ้ย โอ
นมบ่ขึ้น้
ย โอ้อันนี้คืออะไรอย่างนี้ โอ้สาธุสั่งกาแฟได้อันพระสมเด็จ
โอ้โห
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือดอกดาหลากำลังจะบาน
โอ้นี่เอาพอเอามาไว้นี่
อันนี้มันเป็นจีละ
ครับโอ้
นี่เห็นก่อนเป็นจีละแล้วลายล้อมด้วยใบไม้ที่มันหล่นลงมาดอกไม้หล่นลงมาเห็นก่อน
อันนี้ ครับ ครับผมโอเคนะครับนี่นะครับผมคือสัจธรรมของชีวิตนะครับผมอันอย่างที่เราไม่ได้ทำบ่อยทำสม่ำเสมอนะครับเราจะทำออกมาได้แบบดีนะครับผมฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะทำมันออกมาได้ดีครับต้องยังไงครับเอ็น
ทำบ่อยๆค่ะ
ฝึกฝนบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยว
ใช่ค่ะฝึกฝนและปฏิบัติ
คำหน้าเราก็จะขึ้นไปเอ็นได้ลองไปเรื่อยๆนะครับเพราะต้นทุนนมตอนนี้นมถูกมากนะครับ แกลลอนก็แกลลอนน้อยนะแกลลอนลิตรนะครับแกลลอนน้อยลิตรก็100 ปลายแล้วนะครับ
ถูกมาก
ครับผมนะครับก็ค่อยๆพัฒนาทักษะเราก็มาดูกันทุกๆวันนะครับว่าเมื่อใดมันจะเป็นลายหัวใจนะครับลายหัวใจก็คือ
ได้หัวใจเดี๋ยว
ลายที่เป็นเพราะว่าลายเบสิกที่สุดของเรานะครับยังได้
เอากี่หัวใจ
<laughs> ก็ยังดันทุลังอยู่นะครับโอ้ย
เอาหัวใจกี่ดวง
สัก3ดวงหัวใจ3ดวง
ใส่สามดวง
หัวใจ3 ดวงเหมือนหัวหน้าชนว่านะครับ อันนี้คือหัวใจตังใดมนแกวด
เดียวกะ
โอ้โอ้
นี่แปลงหัวใจให้เสกคือคาถา
ครับ อันนี้ นี
เน่
ค้นพบอีกอย่างนะครับ คือถ้าว่าทักษะเฮาบ่ได้นะครับผม การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นเรื่องสำคัญนะครับผม
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแล้ววันนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพื่อไปให้พี่แอน
ด้วยหัวใจสามดวง นี่งามนะงามนะ
ครับ
นี่งามนะงามนะ
ครับ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับ ฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่แอนในการทำกาแฟลาเต้ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็พี่แอนจกหน่อย
ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ
กด ไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ที่กดกระดิ่งตัวนะคะและ ช่องโจ๊กกับแอนนี่
นะครับผมครับ
เห็นหน้าตาบางงามอีนี่แต่รสชาติสุดอร่อยนะ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
สวัสดีค่ะ อ๋อ
นี่บัดใจละนี่บัดใจละ